เล่ายับคลับสยอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคลับสยอง คลับของคนชอบฟังเรื่องผีโดยการเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพบกับนิทานผีของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ครั้งหนึ่งนักมนุษยวิทยาผู้กล้าหาญพากันขึ้นไปสำรวจค้นคว้าหาซากมนุษย์บนเทือกเขาสูงอันปกคลุมไปด้วยหิมะ ก่อนบุกขึ้นไปบนเทือกเขานั้น เขาได้สั่งพรรคพวกทุกคนซึ่งตั้งกระโจมพักที่เชิงเขานั้นว่า ถ้าเห็นเราทั้งสามคนนี้หายเงียบไป ไม่กลับลงมาในหนึ่งสัปดาห์ ก็ส่งคนขึ้นไปตามพวกเรานะ สองวันผ่านไป ชายทั้งสามก็พบพายุหิมะอันแรงร้าย ฉันลืมตาไม่ขึ้นแล้ว คนหนึ่งในสามคนร้องขึ้น อีกคนหนึ่งจึงร้องว่า ตาฉันก็มองไม่เห็นอะไรเหมือนกัน ถ้าเช่นนั้น เราก็ต้องหาที่หลบพายุเสียก่อน คนที่สามว่า ไม่ช้า คนทั้งสามก็ได้พบช่องลึกเข้าไปคล้ายปากถ้ำ นี่คือที่หลบพายุได้เป็นอย่างดี เท่าที่เราจะหาได้ คงไม่ลึกแต่ก็พออาศัยได้สามคนอย่างสบายไม่ต้องกลัวลมและหิมะ ที่ไหนได้ คนที่สามพูดเสียงเอะอะในขณะที่ใช้ไฟฉายสาดแสงเข้าไป ลึกไปถึงที่ไหนก็ไม่รู้เข้าไปดูกันดีกว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสี่ห้าครั้ง ในช่องทางที่แคบและมืดนั้น ครั้นแล้วคนทั้งสามก็ได้พบตัวเอง เข้าไปยืนอยู่ในที่สว่างเป็นที่กว้างและลึกลงไป คนทั้งสามกำลังยืนอยู่ชั้นบนสูงสุดของบันไดที่วกเวียนลงไปสู่เบื้องล่าง สิ่งก่อสร้างภายในถ้ำนี้ก็มีลักษณะเหมือนปราสาทราชวังโบราณ มองไปรอบๆในที่นั้นก็ไม่มีอะไรเหลือไว้ให้เห็นว่าเป็นถ้ำ นี่มันปราสาทหรือวัดโบราณกันแน่ จะว่าเป็นปราสาทก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นวัดก็ไม่เชิง ทั้งสามพูดเช่นนั้นในขณะที่กวาดสายตาสำรวจทั่วไปในบริเวณพื้นเบื้องล่างซึ่งกว้างมาก นั่นคนจริงๆหรืออย่างไรในก้อนน้ำแข็งนั้น คนหนึ่งถามขึ้น ตามองดูก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ระเกะระกะทั่วไปในลานกว้างนั้น ขนาดของมันแต่ละก้อนก็สูงกว่าคนยืนและกว้างกว่าคนนอนเหยียดยาว ฉันก็กำลังสงสัยอยู่เหมือนกัน อีกคนหนึ่งว่าลงไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ว่าแล้วทั้งสามก็พากันลงบันไดหลายสิบชั้น ตรงไปที่น้ำแข็งก้อนใหญ่ที่สุด ซึ่งมีมนุษย์จริงๆอยู่ในน้ำแข็งก้อนนั้นสองคน คนหนึ่งนอนหงายเหยียดยาวอยู่บนเตียง มือทั้งสองเหยียดไปทางศีรษะ ข้อมือทั้งสองมีโซ่ล่ามรวมกันไว้ ปลายโซ่หายเข้าไปใต้เตียงทางหัวนอน ข้อเท้าทั้งสองมีโซ่ล่ามรวมกันไว้ ปลายโซ่หายเข้าไปใต้เตียงทางปลายเท้า ข้างเตียงมีคนร่างใหญ่กล้ามเนื้อเป็นก้อนๆ กำลังใช้มือทั้งสอง จับผลักเข้าไป ชายทั้งสามพูดกันว่านั่นคือเครื่องทรมาน พอผลักหลักนั้นโซ่ทั้งสองข้างก็ดึงร่างคนที่นอนจนกระทั่งแขนขาหลุดจากตัวไป ดูหน้าคนที่นอนสิ มีความเจ็บปวดเหลือประมาณ จนกระทั่งปากอ้าตาเหลือกถลน แล้วก็เจ้าคนที่ผลักหลักนั้น มันยิ้มอย่างมีความสุข น้ำแข็งทำให้ศพของคนเหล่านี้มีร่างกายไม่เปื่อยเน่า มองดูเหมือนคนเป็นๆภายในน้ำแข็งก้อนที่อยู่ใกล้ๆ ซึ่งทั้งสามได้เห็นเป็นก้อนที่สองนั้น ก็มีคนสองคนเช่นเดียวกัน การแต่งกายของคนในก้อนน้ำแข็งนี้ก็เหมือนกับการแต่งกายของคนในน้ำแข็งก้อนแรก และก้อนอื่นทุกก้อนในที่นี้ คือมีแต่กางเกงที่ไม่มีขาปิดเฉพาะร่างกายส่วนล่างกลางอย่างเดียวเท่านั้น คนหนึ่งถูกมัดมือไว้ข้างหลังและคุกเข่าก้มหน้า อีกคนหนึ่งถือขวานใหญ่เงื้อง่าขึ้นสุดแขน มันเป็นการประหารชีวิตด้วยขวาน ทั้งสามมองไปที่น้ำแข็งก้อนใดก็ได้เห็นแต่คนที่มีความทุกข์ด้วยการถูกประหาร และถูกทรมานด้วยวิธีต่างๆทั้งสิ้น ในน้ำแข็งก้อนนี้มีคนกำลังทำท่าดิ้น เพราะกำลังถูกเหล็กแหลมตอกทะลุคอลงไปให้ปักติดอยู่กับพื้นในน้ำแข็งก้อนนั้นคนที่ทำท่าผงะหงายอยู่ตรงกลาง ถูกคนที่ยืนรอบข้างใช้หอกยาวแทงทะลุ ในน้ำแข็งก้อนโน้น คนกำลังถูกตัดแขนตัดขาด้วยมีดใหญ่ ในน้ำแข็งอีกก้อนหนึ่ง ซึ่งมีอยู่ใกล้ๆนั้น มันเป็นร่างของมนุษย์ชายหญิงสองคน กำลังนอนกอดกันกลม มีหอกยาวใหญ่แทงเข้าไปทางข้างหลังของชาย ทะลุออกทางข้างหลังของหญิง ในน้ำแข็งอีกก้อนหนึ่งนั้น มันเป็นร่างของชายยืนถางขากางแขน มีตะปูตอกร่างกายให้ติดแน่นอยู่กับแผ่นกระดานหนา ตอกฝ่ามือฝ่าเท้าหัวเข่าข้อศอกและใบหู ทั้งสองข้างด้วยตะปูขนาดใหญ่ที่สุด นี่มันที่ทรมานมนุษย์อย่างไม่ต้องสงสัย ในที่นี้มีอากาศหนาวมาก น้ำแข็งจึงไม่ละลาย ทั้งสามพึมพำในขณะที่นักมนุษยวิทยาสองคนพูดเช่นนั้น อีกคนหนึ่งก็เกิดมีความคิดพิสดารขึ้นมา และบอกเพื่อนทั้งสองด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นว่า ถึงเวลาแล้วที่เราทั้งสามคนนี้จะได้มีชื่อปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ ในฐานะที่เป็นนักมนุษยวิทยาผู้เพียรศึกษาค้นคว้าฝ่าอันตราย จนได้พบมนุษย์ลึกลับจำนวนมากมายในก้อนน้ำแข็งในถ้ำนี้ ทางที่ดีเราควรจะนำศพในก้อนน้ำแข็งเหล่านี้ไปจะได้เป็นการแสดงว่าเราเป็นเจ้าของกันอย่างเต็มที่ น้ำแข็งก้อนใหญ่โตอย่างนี้เราจะเอาไปได้อย่างไร จุดไฟกองใหญ่ๆขึ้นกองเดียวเท่านั้นในถ้ำนี้ ไม่กี่นาทีน้ำแข็งก็ละลาย เราขนไปเฉพาะแต่ศพคนดีเหมือนกัน มันก็เน่าหมดเท่านั้น ไม่ทันเน่า เราก็เอาศพแช่ไว้ในน้ำแข็งได้ ทั้งสามคนปรึกษากัน แล้วสามสหายก็ช่วยกันก่อไฟกองใหญ่ขึ้นทันทีดูสิ ดูสิ ละลายแล้วเห็นไหม ทั้งสามดีใจลิ่งโลดและกระโดดตัวลอย หัวเราะกันเสียงสนั่นหวั่นไหวความดีใจทำให้ชายทั้งสามนี้มีอาการคล้ายคนบ้า ฮ่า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  แต่เวลาเดียวกันนี้ก็มีเสียงหัวเราะแปลกแทรกขึ้นมาฮ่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 านักมนุษยวิทยาไม่ได้ยินเสียงแปลกหูก็ดูหน้ากันเองทันที เสียงผีไม่ใช่เสียงคน เมื่อคนหนึ่งพูดเช่นนั้นก็หันขวับไปพร้อมกันทั้งสามคนทันทีมองไปทางที่มีเสียงหัวเราะเยือกเย็นน่ากลัวแล้วตัวของคนเหล่านั้นก็มีอาการสั่นน้อยๆปากอ้าตาเหลือกลานยืนตัวแข็งอยู่กับที่เพราะบัดนี้ศพมนุษย์ที่ไม่มีก้อนน้ำแข็งห่อหุ้มแล้วนั้นมันได้กลายเป็นผีร้ายเนื้อหนังร่างกายเหี่ยวย่นมีแต่หนังหุ้มกระดูกลุกขึ้นเดินเพ่นพ่านอยู่ในลานกว้างกลางถ้ำนั้นครั้นผีตัวหนึ่งเดินไปเผชิญหน้ากับผีอีกตัวหนึ่งซึ่งเดินอยู่เหมือนกันมันก็เผ่นเข้ากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไปมาบรรดาผีตัวอื่นนั้นเมื่อมันเห็นผีคู่แรกทำร้ายกันมันก็หันเข้าทำร้ายตัวที่อยู่ใกล้ทันทีบัดนี้ผีทุกตัวในที่นั้นมันก็ทำร้ายกันอย่างชุลมุนวุ่นวายไม่รู้ว่าใครเป็นใครส่งเสียงสนั่นหวั่นไหวไม่เป็นภาษาออกมาจากปากซึ่งเวลานี้ก็มีเขี้ยวยาวงอกออกมา ในขณะที่ส่งเสียงร้องก้องถ้ำเช่นนั้นผีมันก็กอดปล้ำทำร้ายเผ่นเข้าใส่ชกถีบบีบคอกัดฟัดกันยับจับยกขึ้นทุ่มไปไกลๆเราออกไปจากที่นี่เสียเดี๋ยวนี้ดีกว่านักมนุษยวิทยาพูดพลางถอยหลังจะขึ้นบันไดถ้าเรากลับออกไปเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีโอกาสศึกษาพฤติการของผีเหล่านั้น เราแอบดูอยู่ข้างบันไดกันดีกว่าเมื่อทั้งสองคนว่าเช่นนั้นคนที่อยากกลับออกไปก็จำใจแอบดูกับเพื่อนสองคนของตนต่อไปการต่อสู้ทำร้ายของผีเหล่านั้นมันทารุณและรุนแรงน่าหวาดเสียวยิ่งขึ้นทุกทีในที่สุดนักมนุษยวิทยาที่ชวนเพื่อนให้กลับออกไปจากถ้ำนั้นก็ร้องลั่นออกไปไม่ไหวไม่ไหวฉันทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วให้ฉันออกไปจากที่นี่ดีกว่าเพื่อนทั้งสองเมื่อได้ยินเสียงเพื่อนร้องเหมือนคนบ้าและเอามือปิดหน้าปิดตาตัวเองพร้อมกับวิ่งไปก็ช่วยกันคว้าตัวไว้และกระซิบว่าอย่าเอะอะไปสิถ้าผีมันรู้ว่าเราแอบอยู่ที่นี่มันต้องฆ่าเราแน่แต่ในขณะนี้ผีเหล่านั้นมันก็หันหน้ามาข้างบันไดเพราะได้ยินเสียงชายคนนั้นร้องมันมองมาทางนี้ผีมันเห็นเราแล้วเมื่อเพื่อนทั้งสองพูดเช่นนั้นคนที่ส่งเสียงร้องลั่นก็วิ่งออกจากซอกบันไดวิ่งขึ้นบันไดไปในขณะที่ผีร้องเสียงเยือกเย็นน่ากลัวและผีทุกตัวเหล่านั้นก็พากันวิ่งไปทางบันไดพร้อมกันทันที เมื่อเพื่อนที่วิ่งหนีขึ้นบันไดไปตะโกนก้องลงมาข้างล่าง สองคนที่ยืนจังงังอยู่เชิงบันไดจึงมีอาการตกใจและวิ่งตามเพื่อนขึ้นไปในขณะที่รู้สึกว่าขาทั้งสองของตนนั้นมันอ่อนแรงและก้าวไม่ค่อยจะออกเสียเลย เพื่อนเอ้ยรีบวิ่งขึ้นมา อย่าเหลียวหน้าเหลียวหลังเช่นนั้น เพื่อนสองคนตะโกนบอกเสียงลั่น แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นก็ยังเหลียวหน้าเหลียวหลังด้วยความกลัวและระวังตัวเรื่อยไป ใกล้ปากถ้ำแล้ว เร็วๆเข้าสิ มันวิ่งไล่มาใกล้เราเต็มทีแล้วเห็นไหม แต่ชายที่วิ่งล้าหลังก็ยังวิ่งเร็วขึ้นไม่ได้ และเหลียวหน้าเหลียวหลังและร้องว่า น่าเกลียดน่ากลัวอะไรอย่างนี้ เนื้อหนังของผีมันเน่าเปื่อยหลุดหล่น เป็นชิ้นๆอย่างไม่น่าเชื่อจนเหลือแต่โครงกระดูกทุกตัว อย่ามัวแต่ดูมันเลยเพื่อน รีบหนีดีกว่า วิ่งตามขึ้นมา อย่าเหลียวหน้าเหลียวหลังอย่างนั้นเพื่อนทั้งสองร้องเสียงลั่น แต่ในทันใดนั้นเพื่อนที่วิ่งล้าหลังก็ร้องเสียงดังทันที ผี ผี ช่วยด้วย ผีมันจับฉันไว้ เพื่อนทั้งสองที่กำลังวิ่งหนีขึ้นไปก็ชะงักทันที ผี ผี ช่วยด้วย ทั้งสองได้ยินเสียงร้องให้ช่วยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เงียบหายไป มองลงไปตามบันไดที่วกไปวกมา ก็ไม่ได้เห็นเพื่อน แต่ผีซึ่งมีแต่โครงกระดูกทุกตัววิ่งลงบันไดไปชายทั้งสองจึงวิ่งลงไปดูเพื่อน พอพ้นมุมบันไดที่วกไปทางซ้าย จึงได้เห็นเพื่อนนอนตายเลือดอาบไปทั้งตัว ดูเลือดนั่นสิ มันกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว ทั่วทั้งร่างกายก็มีแต่น้ำแข็งเกาะหุ้มหนาขึ้นทุกที พูดกันเช่นนั้นแล้ว คนทั้งสองก็มองลงไปบนลานกว้างกลางถ้ำ โอ้ ดูสิ ผีมันต่อสู้กันอีกแล้ว เสียงโครงกระดูกผีกระทบกระแทก ก๊อกแก๊กกึกก้อง คนทั้งสองมองดูแล้วก็พูดกันว่า กริยาอาการของมันช้าลงทุกทีเห็นไหม เกือบจะเคลื่อนไหวไม่ได้อยู่แล้ว มันแข็งไปทันทีทันใด ทำไมเป็นเช่นนั้น ก็เพราะอากาศมันหนาวขึ้นอย่างฉับพลันนะสิ ในถ้ำหนาวอย่างนี้นอกถ้ำคงจะหนาวตายแน่ แน่ล่ะ เราจะออกนอกถ้ำในขณะนี้ไม่ได้ เราลืมไปเสียสนิท ติดไฟผิงกันดีกว่าสองคนช่วยกันหาไม้ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ และเสาผุมาสองสามท่อนด้วย ช่วยกันก่อไฟกองใหญ่ ได้รับความอบอุ่นเป็นอย่างดี อ้าว ผีละลาย ไม่ใช่ละลายแต่น้ำแข็งเท่านั้น กระดูกของมันก็พลอยละลายไปด้วย คนทั้งสองจ้องดูผีร้ายละลายเป็นน้ำไปจนหมด ก็รู้สึกโล่งใจ ความอบอุ่นเพียงเท่านี้มันก็ร้อนเกินไปสำหรับผีน้ำแข็งที่นี่ สิ้นเคราะห์ไปที เราจะได้ไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย แต่น่าเสียดายที่เราได้พบศพมนุษย์เหล่านี้ แล้วก็ต้องกลับไปมือเปล่า กลับไปเล่าให้ใครเขาฟังก็ไม่ได้ ในที่สุดคนหนึ่งก็พูดว่าเราจะมานั่งผิงไฟให้เสียเวลาเปล่าๆทำไม ควรจะดูลู่ทางไว้ว่าเราจะออกไปได้สะดวกหรือไม่ จริงสิ แล้วคนทั้งสองก็พากันขึ้นบันไดไป เมื่อไปถึงชั้นที่เพื่อนเขานอนตายก็ได้เห็นแต่น้ำนองอยู่ตรงนั้น ฉันคิดว่าจะละลายแต่น้ำแข็งที่จับร่างกายเพื่อนเราเท่านั้น แต่ร่างกายของเพื่อนเราก็พลอยละลายหายสูญไปด้วย ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่อะไรในถ้ำนี้มันก็เป็นไปในสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ทั้งนั้น ทั้งสองปรึกษากัน ครั้นไปถึงปากถ้ำก็ปรากฏว่ามีศิลาขนาดมหึมาก้อนเดียวปิดปากถ้ำไว้สนิทแน่น นี่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เหมือนกัน แล้วนี่เราจะทำอย่างไรจึงจะออกไปจากถ้ำนี้ ต้องช่วยกันขุดงัดหินข้างๆที่ห่างจากปากถ้ำเล็กน้อย จนกว่าจะทะลุออกไปทางข้างหน้าถ้ำ ว่าแล้วก็ช่วยกันขุดงัดหินออกทีละก้อนเล็กๆอย่างว่องไว ทั้งสองรู้สึกดีใจในการที่จะสามารถขุดหินออกไปไม่มีอะไรติดขัด เคราะห์ดีที่หินเหล่านี้เป็นหินก้อนเล็กๆ ซับซ้อนกันไว้คล้ายกับมีคนมาทำไว้เป็นผนังหนาหน้าถ้ำนี้ ถ้าเป็นหินแบบนี้ตลอดไปเราก็ไม่ต้องตายในถ้ำผีน้ำแข็ง แต่แล้ว แต่ในขณะที่ทั้งสองนักมนุษยวิทยากำลังก้มหน้าก้มตาขุดงัดก้อนหินโดยที่ไม่ได้สนใจสิ่งอื่นใด ไฟกองใหญ่ที่ก่อไว้ดับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จนกระทั่งคนหนึ่งในสองคนนั้นพูดขึ้นว่า ชาไปหมดแล้วมือทั้งสองของฉันนี้ อีกคนหนึ่งจึงมองและร้องว่า ชาไปหมดแล้วก็แน่ละสิ มีน้ำแข็งจับแล้วทั้งสองมือเห็นไหม มือของคุณก็เช่นเดียวกัน ฉันไม่รู้สึกตัวเลย โอ้ มือมีน้ำแข็งเกาะจริงๆ ไปผิงไฟกันก่อนดีกว่า เขาพากันวิ่งลงไปเมื่อเห็นกองไฟกลายเป็นกองขี้เถ้าก็ใจหาย ตายแน่เราคราวนี้ ไม่มีไม้ขีดไฟ ไม่มีไม้ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เราจะทำอย่างไรกันจึงจะมีชีวิตอยู่ได้ ไม่ต้องตายเพราะความหนาว จริงสิ เป็นวิธีที่เราเคยใช้ได้ผล เราต้องกระโดด ต้องวิ่ง แต่เมื่อคนทั้งสองเผ่นไปข้างหน้า ในท่าของคนที่ออกวิ่งนั้น ในพริบตาเดียวกันก็ชะงักนิ่งอยู่กับที่ มีอาการตัวแข็งทันที มีน้ำแข็งเกาะตามตัวทั่วไป ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็มีน้ำแข็งห่อหุ้มร่างสองนักมนุษยวิทยาหนามาก จนกลายเป็นน้ำแข็งใหญ่ เขากลายเป็นผีน้ำแข็งไปแล้ว เหมือนกับผีน้ำแข็งทั้งหลายที่เขาได้เห็นในทันทีที่ได้พากันเข้ามาในถ้ำนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ชอบไม่ชอบอย่างไรฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ